ดังเดี๋ยวแม่ตื่นเร็วเดี๋ยวแม่ตื่นเร็ว เร็ว มานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อน ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวแม่ตื่นเดี๋ยวแม่ตื่น ดูดิแม่ตื่นเปล่า เอามา ดัง มีเด็กขโมยโทรศัพท์นะครับ แม่ตื่นเดี๋ยวแม่ตื่น เดี๋ยวแม่ตื่นเร็วเอาโทรศัพท์มาเร็ว1 2 3เร็วไปเร็วตุ๊กแกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาตุ๊กแกมาเร็วเร็วเร็ว